เจ้าหน้าที่อาสาตำรวจจราจรนะครับได้นำอุปกรณ์เข้าจับงูภายในแฮปปี้แมนชั่นเลขที่ 1199 หมู่ที่ 3 ซอยโรงแรมสตาร์อินในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หลังได้รับแจ้งจากแม่บ้านนะครับซึ่งอยู่ภายในแมนชั่นดังกล่าวว่าได้พบงูตัวขนาดใหญ่เข้ามากินหนูและซุกอยู่ในตู้ห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ ทางเจ้าหน้าที่อาสาตำรวจนะครับได้ใช้อุปกรณ์เพื่อจับงูอยู่เป็นเวลานานกระทั่งพบงูขดอยู่ใต้บันไดจึงทราบว่าเป็นงูทางมะพร้าวขนาดลำตัวยาวประมาณ 1 เมตรจึงได้ใช้อุปกรณ์จับตัวงูไว้อย่างปลอดภัยก่อนนำใส่ถุงนะครับเพื่อไปปล่อยคืนสู่แหล่งธรรมชาติต่อไป จึงขอฝากเตือนให้ระมัดระวังสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับที่เข้ามาในบ้านให้ช่วยกันดูแลสอดส่องสิ่งผิดปกติหากพบเห็นควรรีบแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของท่านครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ